วัดเขาตะนกจันทบุรีนะคะได้มีการจัดงานทอดกฐินสามัคคีรวมยอดทะลุ 1.8 ล้านบาทเพื่อสมทบทุนบูรณะเสนาสนะ เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาที่วัดเขาตะนก ตำบลเขาใบสี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ได้มีการจัดงานทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2568 ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น พุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาต่างจากทั่วสารทิศต่างก็หลั่งไหลมาร่วมพิธีทำบุญใหญ่ในครั้งนี้อย่างคับคั่ง และร่วมรับประทานอาหารจากโรงทานที่มาให้บริการตลอดทั้งวัน งานบุญครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณนพดลและคุณธัญมนทองรัตน์ซึ่งเป็นประธานปักกฐิน โดยมีพระครูกันตรัตนาภรณ์เป็นประธานสงฆ์ วัดเขาตะนกผลรวมแห่งศรัทธาในครั้งนี้ได้สร้างความปิติยินดีอย่างยิ่ง โดยมียอดเงินกฐินสามัคคีรวมทั้งสิ้น 1,832,341 บาท ซึ่งเงินกฐินทั้งหมดจะถูกนำไปสมทบในการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆภายในวัด ที่วัดเขาตะนกนอกจากจะเป็นสถานที่ประกอบพิธีบุญแล้ว ที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งด้วยทำเลที่ตั้งที่อยู่บนเนินเขา มีความสวยงามและบรรยากาศที่ร่มรื่น ภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และมีสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเข้ากราบสักการะเจดีย์พระธาตุบูรพามิ่งมงคลตากสิน ซึ่งภายในเป็นที่ประดิษฐานองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกราบไหว้หลวงพ่อพุทธโคดมสักยะมณีตรีจันทบูรณ์การเข้าชมอุโบสถจตุรมุขที่มีความวิจิตรงดงาม รวมถึงการกราบไหว้หลวงพ่อใหญ่ เงินทองทันใจ ณแดนมงคลที่มีรูปปั้นหลวงปู่สมชายทิตะวิริโยขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่ และสำหรับนักท่องเที่ยวหรือผู้แสวงบุญที่มาเยือนทางวัดนะคะยังได้มีกาแฟนายพล 893 ไว้คอยให้บริการเครื่องดื่ม โดยรายได้จากร้านกาแฟนี้ก็จะถูกนำไปเป็นค่าชำระหนี้สงฆ์เรียกได้ว่าการมาเยือนที่วัดเขาตะนกแห่งนี้ ไม่เพียงแต่จะได้ร่วมสร้างบุญใหญ่ แต่ยังได้สัมผัสกับความสงบทางใจ และได้รับความเป็นสิริมงคลกลับไปอย่างเต็มเปี่ยมอีกด้วย